ค่ะ
หลิงบอกว่าความฮอตของเรามันก็ไม่เบาลงเลยเนาะมันก็แบบพรีเซนเตอร์ก็เข้ารัวๆอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าหัวจดเท้าตอนเนี้ยเหลืออะไรบ้างคะ
เหลืออะไรบ้าง
เหลืออะไรบ้าง
โปรตีนยังไม่เข้าเลยค่ะ
เออ
หนูกินบ่อยมาก แล้วก็ชุดสปอร์ตก็ยังไม่เข้าอะ หนูออกกำลังกาย ค่ะ
เขาเรียกว่าก็คือตอนนี้ยังยังเปิดรับอยู่นะ
ยังเปิดรับเสมอค่ะ สามารถติดต่อได้ทางช่อง สาม นะคะ หรือว่าพี่แหม่มนั่นเองค่ะ
จริงๆเข้ามาเยอะขนาดไหนไหนหลิงตอนเนี้ยมีประมาณกี่สิบตัวแล้ว
อะไรนะคะ
นับไปสามสิบสี่สิบห้าสิบ
แต่เขานับอยู่
น่าจะประมาณ ห้าหมื่น ตัว
ข้อมือตัว
โอ้โห
ห้าหมื่นกว่าตัว
อันนี้ข้ามศตวรรษเลยนะ
อันนี้ตัวที่ ห้าหมื่น ค่ะ อันนี้นะคะ
โอเค
ตัวที่ ห้าหมื่น
อ่ะพอมาจากเนี้ยมันก็คือต่อตัวเองก็คือธุรกิจตัวเองก็เปิดใหม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ ใช่ เปิดใหม่เป็น Kongkee Roast ซึ่งก็คือข้าวหมูแดงนะคะ ขายอยู่ที่ข้างห้างสามย่านเลยค่ะ ใช่ส
ทำไมถึงทำร้านข้าวหมูแดง
จริง ๆ เคยเปิดแล้วช่วง ช่วงโควิดที่จตุจักรค่ะ ซึ่งแบบลูกค้าก็ติด แต่ว่าพอสัญญามันหมดไปแล้ว ก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำต่อ ใช่ ซึ
เห็นมีไปตรวจไซต์งานเองด้วยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ งาน งานเรา เราก็ดูแลเองทุกอย่างกับน้อง น้องชาย ซึ่งอันนี้ก็คือ
ข้าวหมูแดงเราเป็นพิเศษกว่ายังไงความเขายังไงเออ
เออต้นตำรับไงเออเจ้าเก่าเจ้าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าใหม่ ตั้งเมื่อวาน
หรือว่าเจ้าใหม่เลย
สูตรใหม่
เจ้าใหม่เพิ่งตั้งเมื่อวาน
สูตรใหม่
มันพิเศษยังไงอ่ะมันพิเศษยังไงไหนไหนไหนดิลุย
ความพิเศษก็จะอยู่ที่ว่าเป็นสูตรของเราเองค่ะ ก็คือของน้องที่หมักเองทำเองทุกอย่าง
อ๋อ
ทุก ทุกขั้นตอนเลย อืม ก็จะเป็น
สูตรของตระกูล
ใช่ สูตรตระกูลของ นั่นแหละ
เป็นยังไงพิเศษ
ต้องไปกินนะคะ คือตอนนี้มีหมูแดง มีไก่ ซึ่งมันนุ่มมาก รสชาติจะมีความแบบ อร่อย juicy นุ่ม
เออ
หอม ซิลก์ กินกับพริกเผา ก็จะมีความกลิ่นหอมของพริก แล้วก็มีกินกับซอสด้วย
โอ้โห
เรียกได้ว่าลง ลงตัวรสชาติกลมกล่อมนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งที่ Grab ได้เลยค่ะ
เสิร์ฟเองด้วยไหมครับเสิร์ฟเองไหมฮะ
Kongkee ตอนนี้ยัง เนื่องจากว่าเรามีพรีเซนเตอร์ ห้าหมื่น ตัวยังไม่
เออ
ยังไม่สามารถเสิร์ฟเองได้
จริงจริงหลิงทำเป็นไหมอะ
คะ
ทำเป็นไหมหรือว่า
เออสับ
หลิงเหรอ หลิงสับ แล้วมันมีช่วงโควิดที่แบบไปช่วยน้อง หนูก็แบบช่วยเสิร์ฟ ช่วยสับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ ช่วยสับ สับหมู
ทำ
ปังปังปัง
ปัง
ใช่ ใช่ แต่ว่าถ้า ถ้าวันไหนว่างก็จะไปหน้าร้าน ซึ่งตอนนี้ยัง ยังไม่ได้เปิดแบบนั่ง ให้นั่งกิน แค่แบบเปิดออนไลน์ใน Grab
เป็นออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ ตอนนี้ก็ยังออนไลน์อย่างเดียวที่ Grab ชื่อ Kongkee นะคะ เค อี อี ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เนี้ยตอนเนี้ยคือยุคเนี้ยเนาะเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้แบบว่าไหลลื่นเลย เรามาเปิดช่วงเนี้ยเรากังวลอะไรไหม
ค่ะ อืม หลิง หลิงมองว่า ทุก หมายถึงว่าทุกช่วงก็จะมีโอกาสของ ของ ของมันเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ทำก็ ก็ไม่รู้จะทำตอนไหน ซึ่งหลิงคิดว่า เออ อย่าคิด คิดเยอะก็ทำเลยดีกว่า ใช่ กอบกับอยากต่อยอดให้น้องด้วย ซึ่งหมูแดงของน้องก็อร่อยจริง ก็อยากให้ เอ่อ ลูกค้าเก่าที่ชื่นชอบ ใช่ ซึ่งแต่ก่อนหน้านี้คือลูกค้าเก่าเยอะมาก ที่ชื่นชอบก็สามารถกลับมากินได้เผื่อคิดถึง
แต่พอเรามาทำของกินอย่างเงี้ยเราต้องแบบละเอียดมากขึ้นหรือว่าต้องระมัดระวังอะไรมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันจะเป็น
ใช่
drama อะไรมาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ระมัดระวังมากขึ้น คือไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ระมัดระวังอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด เรื่องของรสชาติ อะไรต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหลิงรู้สึกว่า เออ รอบนี้หลิงก็ทำเต็มที่แล้ว ก็หวังว่า เอ่อ คนที่บริโภคลูกค้าจะชอบ
สำหรับร้านร้านที่มาเปิดใหม่รอบนี้เปิดมาประมาณกี่วันนานแค่ไหน
เพิ่งเปิดมาประมาณน่าจะเกือบอาทิตย์ได้แล้วค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้าง
ฟีดแบ็กเหรอคะ ก็ เอ่อ ก็ดีนะคะ เห็นบอกว่าอร่อยหมูนุ่ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันแรกก็อาจจะรอคิวนานหน่อย ซึ่งเราวันที่ สอง เราก็ได้แก้ไขจุดนั้นไปแล้ว ใช่ เพราะว่าต้องขอบคุณแฟน ๆ ที่คอยแบบกดสั่ง ทำให้ ระบบอาจจะขัดข้องนิดหนึ่ง เพราะว่าคนเข้ามากดสั่งเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามแก้ไขจุดนั้น ใช
แต่เราก็คือดู
่
feedback จากลูกค้าแล้วก็มาปรับปรุงเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะล่าสุดไปทานข้าวกับพี่แอนมาแล้วมันก็มี fake news ขึ้นมา
ค่ะ
เราล้อเลียนเรื่องแฟนพี่
<chuckles>
เออลิงเห็นข่าวแล้วอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็เห็น เห็นข่าว ก็ เออ แต่เราก็ เราก็แค่ทานข้าวเฉย ๆ อืม นั่นแหละ ก็ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ เพราะว่ามันก็คือ เอ่อ ข่าวที่ ที่เราไม่เห็นอะ เพราะว่ามันคือข่าวที่ไม่จริง แล้วเราก็ไม่เห็นใน Social ก็เลยไปกินข้าวปกติ แล้วเหมาะกับมี
หน่อย
มี มี เขาเรียกว่าไดไอซ์
อ่ะ
อืม ซึ่งเราก็ไม่ได้มีเจตนาไปล้อ อะไรอย่างเงี้ย
เรานอยไหมที่แบบอยู่ๆแบบมันก็โดนไปโยงไปนู่นไปนี่ดึงให้มันเป็น
เออมันก็มี fake news ขึ้นมาอะไร
drama ทั้งนั้น
อืม ส่วนตัวหลิงไม่ค่อยเท่าไร เพราะว่าหลิงรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่จริง
อืม
ใช่ ก็เลยไม่ได้นอยมาก แต่ส่วนตัว ใช่ หมายถึงว่าแบบพอได้พูดคุยกันกับ กับคุณดิว กับพี่แอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ต่างคนต่าง ต่างคนต่าง เขาเรียกว่าให้กำลังใจกันและกัน
แล้วตอนที่เป็นประเด็นขึ้นมาเราเราได้คุยกับพี่แอนยังไงบ้างตอนนั้นแบบตกใจไหมอะไรเงี้ยหรือว่าพี่แอนว่าไงมาบ้าง
ใช่พี่แอน พี่แอนก็โทรมาถามว่าตกใจไหม เป็นไงบ้าง Sis อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพี่แอนจริง ๆ ก็ตกใจพอสมควร คือต้องเข้าใจว่าพี่แอนก็เป็น เป็นเจ้าหญิง
ในวงการ
แห่งวงการ ใช่ เขาก็ไม่เคยโดน อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจได้ค่ะ
เพราะเหมือนเหมือนพี่แอนก็คือจะโดนโซเชียลเข้าไปถล่มในแบบว่าในคอมเมนต์ในอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โดยพี่แอนก็ ตอนแรก ๆ ก็ยังไม่ทราบเหตุผลก็เลยตกใจ ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ รู้ว่าเป็น เป็นข่าวที่แบบไม่จริง
เป็นความเข้าใจผิดเนาะ
เป็นความเข้าใจผิด
แล้วในคอมเมนต์มีอะไรดราม่ามีเห็นบ้างไหม
ที่มันหนักหนัก
เอาจริง ๆไม่เห็น ไม่เห็นคอมเมนต์
แต่เห็นเป็นข่าวแล้วใช่ไหม
ใช่ เห็นแค่ข่าวไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปอ่านด้วย ใช่
อืม ไม่อยากให้บิดเบือน ไม่อยากให้บิดเบือน
<chuckles>
แฟนคลับให้กำลังใจยังไงบ้าง
แฟนคลับให้กำลังใจเหรอ หลิงไม่รู้ หลิงไม่ได้เข้าไปอ่าน หมายถึงว่าแบบ เอ่อ
ซีรีส์อยู่ในเรื่องของซีรีส์อยู่
เพราะว่ามันเป็น มันเป็นข่าวไม่จริงอะค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ตั้งใจล้อคนตาย
เรื่องซีรีส์ไม่ถาม
หรือว่าอะไรใด ๆ
แล้วก็คิดทำไมถึงไม่
ก็เลย เอ่อ ให้ผ่าน ๆ ไป อะไรที่ไม่ ไม่จริงก็ให้มันผ่าน ๆ ไป
หนูหนูมองคอมเมนต์ตลอด
เขาก็ซัปพอร์ตเราตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะ จะอยากจะบอกอะไรไหมบางคนแบบบางช่วงเนี้ยมันเสพข่าวเนาะบางคนก็มีเสพทั้งข่าวจริง fake news อะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบมันต้องเลือกเสพข่าวยังไงกับ กับกระแสในปัจจุบัน
อินเสิร์ตด้วยนะ
อืม จริง ๆ คือต้องบอกว่าสมัยนี้แบบมีทั้ง Fake News มีทั้งข่าวจริง อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ไปดูแหล่งข่าวที่แบบเชื่อถือได้ ใช่ อืม แนะนำดูก่อนว่าแหล่งข่าวมาจากไหน แล้วดูหลาย ๆ สื่อว่า เออ มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ใช่ ให้ไตร่ตรองมากกว่านี้ค่ะ
ที่จะมีคำว่ามันใช่ไหมหนูรู้
ซีรีส์
ซีรีส์
เออเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์เพียงเธอ ใช่ ก็กระแสดีค่ะ แล้วเราก็ชื่นใจว่า เออ คนดูเยอะ แล้วก็ชอบ ก็หายเหนื่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์เพียงเธอด้วยนะคะ อาทิตย์นี้น่าจะ
มัน
อี พี ห้า แล้ว
เออ
อี พี ที่ห้าบูบูระห่ำเลย อี พี ที่แล้ว
คะ
บูบูระห่ำเลยนะคะ อี พี อี พี ที่แล้ว
บู๊ อา บู๊เยอะ ใช่ ถือว่าเยอะไหม ก็ไม่ น้ำจิ้ม ๆ มีเยอะกว่านี้ค่ะ
เยอะกว่านี้
ใช่
มีคนตั้งฉายาพี่หลิงว่าเป็นลิงเต๋อหัวด้วย
หลิงเต๋อ เหรอ
ในเน็ตอะ
น่าจะ น่าจะไม่ <chuckles> แต่ว่า
รู้สึกยังไง
เออ ถามว่าเรา ดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเพราะเราก็ทุ่มเทให้กับแอคชั่น ใช่ เป็นครั้งแรกที่หลิงมาเล่นบทแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้า feedback กลับมาดีหลิงก็ดีใจ
เออพอมาเป็นนี้แนวนี้เราต้องฟิตฟิตตัวเองยังไงบ้างเพราะมันแบบต้องแบบใช้พลังเยอะ
ใช้พลังเยอะใช่ค่ะเป็นมันมีวันหนึ่งที่แบบหลิงตื่นมาหน้าบวมพอ action ปุ๊บหน้าตอบเลย
อ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีเลยคือคือโดยปกติหลิงเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบดูแลตัวเองมีอะไรเป็นเพิ่มมาพิเศษเพียงแต่แค่กินให้ถึงกินให้พอกินให้อร่อยมีความสุขแล้วก็แล้วก็ปูต่อได้ค่ะ
พอมันบูเยอะๆอย่างเงี้ยเราต้องระวังตัวอะไรไหมบางคนแบบกลัวแบบมันอุบิเหตุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเดี๋ยวหน้าสวยๆของเราไงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวใช่ คือคือสวยอะไม่ไม่ไม่กลัวเพราะเรามีเฮล่า
กลับด้าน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 
ผิดด้าน
เอาใหม่
กลับด้าน
เฮล่า
เอ
เออ
อ
ความสวยไม่กลัวค่ะ
หลินรู้สึก รู้สึกไงบ้างที่ตอนนี้คนหรือว่าเด็กๆหรือว่าดารานักแสดงเองก็เห็นเราว่าเป็นต้นแบบของความสวยสวยแบบออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช้เป็น ref ใช้เป็น ref reference
บางคนบอกว่าเราเบ้าหน้าฟ้าประทานอะไรเงี้ยหลิงรู้สึกไงบ้าง
ไม่ขนาดนั้นค่ะใช่แค่รู้สึกว่าเราใช้เฮล่า
พอพอมีคนมาชมเราบ่อยๆว่าพี่หลิงสวยอะไรเงี้ยมาอวยเรารู้สึกเขิน
<laughs> ไม่ได้รู้สึก ไม่ ไม่ เรา เขินอะเขินเพราะว่าคนชมสวยเนาะเวลาเราเราโดนชมเราก็เขินแต่ว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองสวยขนาดนั้น
อืม อ่า
ใช่ก็คือแต่ละคนมีความสวยในแบบที่ตัวเองเป็นอย่างที่อย่างที่หลิงเคยบอกแหละใช่ก็ขอบคุณทุก
อ่า
คำคำติชม
อย่างพี่โอปออย่างเงี้ย
หรือจริงๆมันปฏิเสธยากไหมเพราะว่าเราจริงๆหลักฐานมันอยู่ที่หน้ามันก็สวยจริง
<laughs> อะไรนะคะ
จริงๆมันก็สวยจริงเพราะหลักฐานมันอยู่ที่หน้า
เออปฏิเสธยาก
เปล่า ไม่จริงค่ะ
สวย
ใช่
เออ
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะใครที่ใครที่คิดว่าแบบทำหน้าเหมือนหลิงก็คิดดีๆนะ <laughs> คิดอีกคิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ลองลอง
หลักฐานความสวยไง
สวยเพราะอะไรนะ
ลองคิดดู
หลักฐานความสวยไง
เฮล่า
ดื่มน้ำวันละแปดแก้วใช่ไหมคะหลิง
ดื่มน้ำใช่มันละแปดแก้วน้ำดื่มยังไม่ได้เข้าเลย
ดื่มน้ำวันละแปดชั่วโมง
น้ำดื่มยังไม่เข้า
เอาไม่เข้าเลยเหรอ
อะไรเหลืออะไรนะเหลืออะไรนะ
น้ำน้ำเปล่า
อ่าน้ำเปล่า
น้ำเปล่ายังไม่เข้าเลย
คนนี้แปดกะละมัง
เออไม่เห็นเท่ากันเลยแปลกๆ
แปด
ไม่ดื่มค่ะไม่ได้ลงไปแช่ โอเคค่ะขอบคุณเอ
โอเคไหม โอเคค่ะ เก่งเก่งเก่งขึ้นชั้นบน